แป้งนี่ครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์
นี่แป้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาสเก็ตเหรอ
ครับผมมาสเก็ต
เดี๋ยวพาไปดู
and Coffee
รถหน่อยดิ
ตามสบายเลยครับ
เชดนี่รถอะไรครับ
เป็น Volkswagen type 3 variant ปี 1967 ครับผมเดี๋ยวเขาเรียกว่าโฟล์กแวนนะครับ
เย้อย่างลึกอะ มั่วป่ะเนี่ยมั่วเปล่า
ไม่มั่วถูก
โอ้จริงเหรอเรื่องจริง
จริง
แล้ว
ไม่มีอะไรเดิมๆครับ
สเก็ตนี่สเก็ตอะไรอ่ะ
สเก็ตงาน Handmade Thailand ครับ เป็นเพื่อนผมทำเอง
อ๋อ
handmade handmade นะ
อ๋อ
สเก็ตไทยแจ๋วใช้ไม้โบราณทำอย่างดี
อืมไม้สักเหรอ
ยังมี รู้สึกจะเป็นไม้ไทสันมั้งครับรู้สึก
<laughs> เอาเข้าไปดูเข้าไปดูรถหน่อย
ตามสบายเลยครับ
มากพาเข้าไปดูหน่อย
นี่ไง
มันยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างไหนลองเล่าดิ
มันก็ไม่มีอะไรครับคันนี้เป็นสไตล์มันก็แต่งแบบเดิมๆ original ทั้งคัน แต่ก็มีเปลี่ยนจากเดิมก็แค่เป็นแม็กแค่นั้นเองครับ เป็นแม็ก
อ๋อ
ฝัดของแฟชโฟแค่นั้นเองนอกนั้นก็แต่ง original หมดคงความเดิมไว้
อืม original นี่แล้วอันนี้คือ
นะครับ
original เหรอครับไอ้ไม้นี่
original ครับ original สมัยนั้นแต่ว่าก็เป็นงาน reproduct กันแหละ แต่ว่าเป็น pattern original เหมือนเดิมเลย
อ๋อนี่คือสมัยนั้นเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นของแต่งยุคสมัยนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นงาน reproduct แหละ แต่ว่า pattern เหมือนสมัยนั้นเลย original เป็นแบบนี้
เช สมัยถ้าเพื่อนๆไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เลยนะว่าแบบว่านี่คือนึกว่าเอาไม้มาใส่อย่าเพิ่งดิโอ้โหรีบร้อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวมีคนเรียก
ใช่ ไม่รู้ครับ นึกว่าเป็นนึกว่าตะกร้าแม่อะไรมา โอเค
แล้วลำโพงนี่ลำโพง
ลำโพงก็เอาให้ฟังในรถครับ เพราะว่าเครื่องเสียงยุคนั้นไม่มีครับ
อ๋อไม่มีนี่มีแอร์ไหมฮะเนี่ย
ไม่มีครับ original เขาไม่มีแอร์แล้วเราก็เลยไม่ติดไม่มีครับ
อ๋อ รุ่นนี้ไม่มีแอร์
เราก็เลยต้องเป็นแอร์กี่บ้านเราเนี่ยดูสังเกตได้ครับคนขับโฟล์กจะเป็นประมาณนี้ครับ
เช โด อืมมาเสื้อเก่า
หลังเปียกครับผม
เดี๋ยวมาดูข้างหลังเปิดหลังหน่อย แล้วอย่างภายในอะไรยังไงบ้าง
ภายในก็ไอตัว variant มันจะออกแบบมาพิเศษกว่าโฟล์กรุ่นอื่น คือจะเป็นแบบเบาะพับแบบว่า
อ๋อนี่เบาะพับงี้เลย
ไม่ เหี้ยดีกว่าอีก เบาะพับโรงงานครับ
อ๋อ
คือจะพับเป็นตัวนอนอย่างนี้ได้ แล้วก็ตั้งขึ้นมาก็จะเป็นนั่งสองแถวได้
อ๋อไหน
เป็นตัวเดียวของโฟล์กที่ทำเบาะพับอย่างนี้มาจากโรงงาน
ไหนลองตั้งให้ดูหน่อยได้ไหมมันตั้งยากไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูเป้งครับ ว่า ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะอะไรแบบเก่าๆอย่างนี้
นี่ครับก็ดึงขึ้นไปปกติ
ถือว่าตัวนี้ถือว่ามันตัวแรป่ะหมายถึงว่าหายาก
ก็บ้านเราก็พอหายากพอสมควรครับ
หรอ งี้ราคาก็แพงเลยฮะ
ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยครับว่า ได้มาสภาพดีสภาพไม่ดีอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวมาดูข้างหลังดีกว่านะว่า ครับยังไง อ๋อหักวะน่ะ
ไม่ฮักนี่
นี่โอเค
ไง แล้วก็ใส่เข้าไปแค่นี้เอง ไม่มีอะไร
อ่า อ๋อแต่ว่าเวลาคนเข้าก็เหมือนแบบสะโพกสามดอทั่วไปก็เข้าประตูเดียว
แค่นี้ครับ ใช่ครับ เป็นรถสปอร์ต
เช
รถยุโรป 2ประตู
ด รถสปอร์ตว่ะยุโรปสองประตู
ใช่ สาวๆ
อ๋อ
อาจจะเฮ้ยรถยุโรป2ประตูพอมาดูเฮ้ยเฮียไม่ใช่อย่างนี้ว่ะ
แล้ววิ่งไงวิ่งเป็นไงคันนี้
ก็วิ่งดีครับ เครื่องเดิมๆ original เขาเป็น1,600คาบูคู่เดิมโรงงานเครื่องสมบูรณ์
อืมแต่นี่ล้อป๊อตเหรอ
เป็นล้อ reproduct ของฟอร์ดครับ แต่เป็นงาน
อืม
ชื่อแบรนด์แฟตโฟญี่ปุ่นทำ
อืมอ่ะพูดเรื่องเครื่องต่อเมื่อกี้ไงนะ
ก็เครื่องไม่มีอะไรเครื่อง original ครับ เป็นเครื่องแพนเค้ก
อยากดูอ่ะอยากดูเครื่องจัง
1,600 ซีซีคาบูคู่เดิมๆ
เปิดเครื่องอ่ะ พี่คลาสสิกเสร็จ อ๋อเครื่องอยู่ตรงนี้
ใช่ครับโฟล์เครื่องอยู่ข้างหลังหมดครับ
เชด แล้วงี้เวลาวิ่งเครื่องกลิ่นมันออกไหมครับ
ไม่เข้าครับเพราะว่าเราจะมี safe อะไรอย่างดี
เช
นะครับพวกนี้ก็จะมีแผ่นยางกันความร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนอีกชั้นก็คือเดิมโรงงานเขานี่ก็จะ
ด
original หมดเลยแสงหัวเทียนเดิมโรงงานคอยเดิมไดชาร์จเดิม
อืม
แต่ระบบทุกอย่างใช้ได้ดีอยู่ก็ วิ่งสมบูรณ์ใช่ครับ
เผื่อเพื่อนๆไม่รู้มันกินน้ำมันไหม
ก็กินครับรถถ้ากินน้ำเปล่าก็ไม่ ได้ครับต้องกินน้ำมัน
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ
ไม่เท่าไหร่ครับพวกนี้ไม่เท่าไหร่อยู่ที่เราเหยียบด้วย
เออ แล้ววิ่งได้เท่าไหร่ฮะ
โอ้ยก็วิ่งได้นะความจริงพวกเขาก็วิ่งกัน100 104 120สบายนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งหรอกครับวิ่งกัน กิโลชมวิว
ไว้จอดซื้อมาจอด
80 100 ใช่รถพวกนี้มันรถไลฟ์สไตล์ครับแล้วแต่บางคนอาจจะใช้งานจริงจังแต่ผมขี่เล่นมากกว่า
ไหนดูเครื่องหน้าหน่อยเครื่องหน้าเป็นไงเครื่องหน้า
ใช่ ไม่มีเครื่องหน้าจากข้างหน้าไม่มีอะไรเลยแต่ข้างหน้าที่เก็บของครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
โป๊ข้างหน้าเป็นที่เก็บของเปิดดูได้เปิดดูได้เดี๋ยวเปิด
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยโอ้โหแต่อันนี้คือเดิมหมดเลยทุกชิ้น
เดิมครับ ใช่
เดิมๆเลยนะ เออ อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเป็นไม้หวายข้างใน
แวบแวบแวบ
โอ้ยแค่น้ำหอมแม่งโคตรคลาสสิกเลยว่ะ
เป็นไง
เฮ้ยแค่ ลูก
กันชื้นกันชื้น นี่นะครับข้างหน้าเป็นยางอะไหล่แล้วก็เป็นที่เก็บของแค่นั้นเองโล่งไม่มีอะไร
อืม นี่คันนี้ขายไหม
ไม่ได้ขายครับเก็บไว้ใช้
ก็คือเก็บไว้ใช้เลยของตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วเป้งเป้งจริงๆเป็น
ใช่
คนจับรถขายปะ
ใช่ก็เป็นคนเล่นนี่แหละครับซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
แป๊บนึงอืม อ๋อซื้อมาขายไป
ใช่เล่นเล่นเปลี่ยนเปลี่ยนเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยครับตามสไตล์คนเล่น
โอเคหมาเรียกแล้วแหละ
เออ
สวยนะ มาดูเต็มเต็มคันแล้วนะฮะ อันนี้ก็เอาไปโหลดลงใช่ปะ
ใช่ครับ โหลดลง HPA 1แต่ว่า step นี้ก็ยังใช้งานในเมืองไทยได้สบายๆครับ
ไม่ติดไม่อะไรนะ แบะหลังล้อแบะนิดนึง
ใช่ครับตามสไตล์เพราะว่าของเขาเป็นเพลาอิสระมันก็จะหักตัวได้เวลารถมันเตี้ยลงปกติอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ธรรมชาติของตัว
อืมหมายความว่าเพลามันสามารถปรับได้
ใช่เพราะสามารถคือความเตี้ยลงมันก็จะงัดงัดงัดขึ้นกันขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยล้อมก็จะแบะลง
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เป้งโชว์ท่าหนึ่งดีกว่า
โอ้
มา โอเคงั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับนี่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 ขอบคุณเป้งมากครับ
ครับครับ